ไม่ว่าทีมเรา ไม่พวกชุดแรก
โอ้เบอร์7เลยนี่
เซตที่3นะครับผม เมื่อกี้ เซตที่2เข้าไปแล้วแล้วก็ออกมาพักแล้วนะครับ ตอนนี้สกอร์
ไม่รู้เลยสกอร์ 3-1
3-1 หรือเปล่า 3-1 นะครับ สีชมพูยังนำอยู่นะครับผม
ถามพี่โอ๊ตกองหน้า ก็นำมายิงไปเท่าไหร่เรานำ
ใช่พี่โอ๊ตยิง3แล้วมั้งนะครับ ก็นี่นะครับออกมาพักแล้วนะครับเซต2นะครับอันนี้เซตที่3กำลังแข่งอยู่นะครับ
โอ้เลยลงไปประตู โอเค บิ๊ก
แรงยังไม่ค่อยมีนะครับ
ต้องโชว์ผลงานปล่อยยืมตัว
อ๋อนี่นะครับ
เรียกเอาแม็กเรียกเอา
เคาะเคาะ ไม่ ก็มาออกกำลังกายนะครับทีมบ้านกันเองนะครับ เสื้อสีชมพูนะครับวันนี้
มา
โยนยาวครับโอ้โหประตูบังออกไปครับ
5 นาที 7 นาที
นี่ก็เยอะใส่โตนะครับ แม็กมันแม็ก
แม็กบวกไหม
บวกที่
บวกยังไม่เห็น
ต้องซ่อมนะ
เรียกซ่อมแต่คนอื่นใช่ไหม
ไอ้โอ๊ต เออ
แม็กต้องซ่อมไหมแม็ก เรียกซ่อมแต่คนอื่น อ๋อ
ขวาขวาขวาเยอะขวาเยอะพี่
ขวาขวา
เดี๋ยว
ไปเองไปเอง
เขาเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บเดี๋ยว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 
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ เล่นเลยเล่นเลย
สองดิสองสองดิ เอ้ย
โอ้โห
ยังอยู่
โอ้โห
ยังอยู่ เอาสอง
นี่นะตัวเขาเจ็บเดี๋ยวเผื่อว่าเราเอาเปรียบนะ สปิริตดีนะ
โอเคโอเค
เราไม่ใช่คิตันเปรต
เอาสองเดินเดินเอาสองดิ
เราไม่ใช่ลิเวอร์พูลใช่ไหมไม่มีสปิริตเลย ยิงถล่มได้คาบ้าน
ทางอุตส่าห์เปิดให้อย่างสวยหาเอ้ยกำลังจะ
โอ้โหจับบอลยาวนะครับลูกนี้นะครับ
สภาพเลย
จะเอาลูกโทษใช่ไหมนี่
ให้แล้วมันเลื่อนเลย จาก ตัดหลังอย่างสวย
จะชิปหรือเปล่าผมเห็นที่จะชิปเตะเตะเตะ
ได้กำลังจะล็อก
เตะพื้น
ไปเลย
กลายเป็น ชิบหายเลย
ถ่ายได้ดิ ถ่ายเข้ากลางน่ะ ขวามาขวาขวา กลางไม่เยอะ
ของเราไม่มี มีปลา พอมีแต่หลัง
กลางฟ้าก็เดิน
มีแต่หลังของเรา
โห ลูกนี้ลูกหลอกนะครับจับบอลนะครับ ทำเป็นจับไม่อยู่นะครับ <laughs> หลอกตัวเองแล้วก็หลอกคู่แข่งนะครับเมื่อกี้ โอ้โห
ปล่อยเลยแล้วไม่ปล่อย
คอร์ดยาวนะคอร์ดยาว
มาล้างดิมาล้างดิ
ไม่ทันครับ
ที่ดูว่าไม่เป็นกลางจะแพ้ของเรา พี่เอวกองหน้าผมก็กองหลังผมไม่เล่นกลางด้วย ไม่มีกลาง
กลัวขึ้นไปแล้วหลังลอยก็เลยไม่กล้าดัน
นั่นแหละ ครับ
ก็เลยอยู่ครึ่งๆกลางๆเลยไม่ขึ้น <laughs> ก็เลยปล่อยพี่โอ๊ตเลย ยกเว้นจังหวะ
ค่อยเสริมค่อยเติมค่อยเติม
ค่อยจังหวะบีบค่อย
ผมไม่มีฮอนแรงเติม
นั่นแหละ
<laughs> วันนี้นะ
ค่อยวิ่งฉีกให้เวลาจังหวะลุก
แรงวิ่งขึ้นไม่มีเลย
สวยเฮ้ย
ขวาพี่ขวา
โอ้โห ยิงบทไปนะครับลูกนี้พลาดเป้านะครับ เท้าซ้ายนะครับ
พี่โอ๊ตยิงสองหรือสาม ยิงสองหรือสาม สองยิง แล้วใครอีก
อีกลูกหนึ่งใครพี่
หรือว่าเรานำตลอด
ล้างก่อน ดีชิคดี เรียบร้อย
นี่นะครับก็บรรยากาศในการ ออกกำลังกายนะครับ รอเปลี่ยนนะครับ เซต2นะครับต่อไปก็จะเป็นเซตที่4นะครับอันนี้ ที่อยู่ในสนามนี่คือเซต3นะครับ
ยัดพี่ยัด
ประมาณทีมละ
เดี๋ยวเข้า
10 กว่านาทีนะครับ ไม่ทัน
ผม ดูแมนยูวันนั้นน่ะ ผมยังนำ5-0แล้วน่ะผมยังเล่นลิเวอร์พูลเลยพี่
<laughs> เออ
ยังเสือกไม่ยิงอีกแต่เสียยิง 6เอาขนาดแฟนแมนยูเลย
<laughs> ครับ
ดูแล้วแม่ง ไม่มีอะไรเลย
ใบแดงอีกแล้ว
มาเจอใบแดงอ่ะป๊าให้ว่ากดลิเวอร์พูลไปน่ะ กดต่อลิเวอร์พูลไปอีกเลยน่ะ
เมาเลยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ยิง ลูกละ
เมื่อวานนี้เชลซีทำที่เสียเนี่ย
โอ้โห
เสมอเนาะมัน
หมดไปเยอะ
เนี่ย
เสมออะไร
เสมอกับเสา
เสา ส่วนที่อาร์เซนอลโอ้โห
ว่าผมหมดไปเกือบ
สำรองอาร์เซนอลมันจะได้เปลี่ยนเล่นดี
เท้าซ้ายยังไม่ทำงานนะครับเน็ตนะครับ
มั่นใจสุดเมื่อวานนี้ นัดที่แล้วยิง
เพราะว่าลีดจัดตัวจริงไงอาร์เซนอลสำรองก็เลยลอง
นี่นะครับ บรรยากาศ
ตัวจริง สำรองก็มีเด็ดๆอยู่
ตามมาดิ ไปที่เดิมเร็ว
ทีม
ตามมาดิ
ทุกบอก เลยให้สำรองมันอยู่
ลองกับจริงมันไม่ต่างกันมากเลย
ที่สำรอง
ชีวิตติดขอบนะติดขอบ
ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซี
ไอ้สีพูดถึงคนเยอะกว่าหรือเปล่าเนี่ย
กับแมนยูก็พอมีแต่มันไม่เอาลง
ตุ้มโอ้โห
มันไม่กล้า
เอาสะข้ามคานเลยนะครับ
ใช้ชุดเดิมๆตลอดจริงสำรองแมนยูก็เก่งอยู่แต่ว่าไม่กล้าใช้เลย
ไอ้เฟสไอ้ไหนเอาลงไปทำไม
นี่นะบรรยากาศที่สนาม
พี่ เฟรดใคร ใครเนี่ยเฟรด อยู่แมนยู
เฟสเฟ่
ใครนะพี่บอกผมหน่อยมันทำอะไรผมอยากรู้นะ
ป๊อกบา ก็มีสำรองครับ
ได้ไหม ได้ไหม
ไม่เอาออกด้วยนะ
สบาย
ป๊อกบาก็มีไม่เป็นสำรองอ่ะสำรองเฟสสำรองแม็ก
ไม่เอาออกด้วยนะ
ซานโชนั่งสำรอง
ซื้อมาเพื่อนั่งสำรอง
ซานโชคาวานี่
นี่แหละว่าจะไป
อันเดอร์เบก
แบบนี้แหละ
สองสองสองดิ
มันไม่ลองเอาสำรองลงบ้าง
ไอ้เฟสนี่ตั้งแต่เปิด ลูกหนึ่งให้ดูยิงอ่ะ
เตะกับบราซิลแม่งเตะดีดี
แล้วก็ยิงนัดเปิด
เป็นนักเตะบราซิลนะเฟส
ตั้งแต่นั้นแม่ง เป็นแบบ ไอ้
ได้ใจเลย
ลูกรักมาเลย
มันต้องเล่นแบบนั้นที่เฟส แต่ว่าแมนยูเอามาเล่นรับ ที่จริงเฟสมันน่าจะเป็น box to box ที่บราซิลนะ
มันไม่ออก
ครับ นะเห็นไหมที่มันขึ้นไปยิงแล้วก็จ่ายมันต้องเล่นแบบนั้นแต่แมนยูเอามาเล่นรับ เสียของ
มันไม่ได้
มันตัวเล็กแรงปะทะมันไม่ม
ใช่ ใช่
ี ปะทะมันสู้ไม่ได
ที่จริงมัน box to box เหมือน
้
ถ้าแบบนั้นต้องให้มันใช้ความเร็วเอานะ
แค่วางไอ้เพชรผิดตำแหน่งแล้ว
ริมเส้น
ใช่มัน box to box เหมือนป็อกบาเหมือนฟันเดอร์เบกทับกันอยู่หลังเขาสามตัวเหมือน
นี่ก็ สกอร์ยังตอนนี้
ให้มันเล่นรับ
โอ้มันต้องเล่นริมเส้น
สีชมพูยังนำอยู่นะครับ ยังนำอยู่
เอ้าเข้าเฉย
หน้ามัน
2-1นะเข้าเหรอ
เข้า
โอ้โห
โดโดพี่โด
โดยิงสุดยอดเลย
คริสเตียโน คริสเตียโน
ออกหลังหรือเปล่า
เอ้า
ออกหลังออกหลัง
ออกหลังออกหลัง
โอ้ มึงว่าโดไม่กระโดด
เออ ออกหลังนะครับลูกนี้นะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับ
รุ่นนั้นเล่นเล่นเล่นเร็วเลย
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมออกกำลังกายนะครับ ของ อดิศรนะครับ ก็ตกอาทิตย์ละครั้งนะครับมาสนามกีฬานะครับก็มีหลายๆสนามนะครับที่สกลนครนะครับแต่วันนี้ก็มาที่สนามแอเรียสนะครับ สนาม สปอร์ตคลับอารีนานะครับทางบายพาสนะครับ